ตอนนั้นคือใจมันเต้นแบบตุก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 พยายามแบบยัดของทุกอย่างลงในกระเป๋าให้เร็วที่สุดแล้วจะไปเลย
อืม
แต่ไอ้ระหว่างที่กำลังเอาเป้ขึ้นมาครับไฟมันไม่ติดอ่ะมันเหมือนไฟมันดับไปเลยอะครับมันได้ยินเป็นเสียงแบบสุบ
ครับ
แล้วก็เป็นประกายไฟอะขึ้นมาในห้อง เหมือนคนจุดไฟแช็กอะครับ
อืม อา
แล้วไอ้จังหวะหนึ่งอะครับ ที่ผมอะกำลังจะเดินไปจับประตูอะ มันเป็นความรู้สึกแบบได้ยินเสียง กรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งอยู่ในห้องแล้วก็ค่อยๆใกล้เข้ามาที่เรา
เออ
ผมอะค่อยๆหันไป ห่างไปแค่คืบเดียวมันเป็นผู้หญิงใส่ชุดสาหรีสีม่วงเขาเข้ามาอยู่ในห้อง แล้วก็เข้ามาอยู่ในระยะประชิดที่แบบแค่คืบเดียวอะจากข้างหลังผมอะแล้วหน้าเขาใกล้มาก
โอ๊ย ครับ อา
แล้วมันเป็นฟันแบบกึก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 อยู่ตรงนั้นอะตอนนั้นผมก็แบบแหกปากร้องนะตอนนั้นแต่อยู่ดีๆอะ
เออ
เขาอะก็ดึงมือแล้วพยายามเอากำยานในมือมายัดใส่มือเราแล้วก็กระซิบข้างหูว่าผมอะต้องเป็นคนจุดกำยานคนต่อไป
เออ
ตอนนั้นผมแบบไม่พยายามที่จะกำมือแต่รับรู้ได้ว่าแรงบีบของเขาอะมันเยอะ แล้วมือเขาที่บีบเราอะมันเหมือนเป็นเนื้อแช่เย็นที่แบบเย็นมากๆอย่างเงี้ยจำไม่ได้ว่าตอนนั้นคือดิ้นทุรนทุรายนานแค่ไหนแต่มารู้สึกตัวอีกทีก็คือกระชากประตูแล้วกระโดดออกมาข้างนอกสิ่งที่เจอคือไม่มีปูจาอยู่ด้านนอก
อืม ครับ
ผู้หญิงคนนั้นก็หายไป
เออ
แต่คนที่มาแทนที่อ่ะกลายเป็นคุณแม่
คุณแม่ที่เข้าใจว่าน่าจะเป็นเจ้าของที่พัก
ใช่ครับแล้วก็จูงมือมากับซาร่า
อือฮึ ครับ
เหมือนหน้าตาตื่นอยู่ตรงหน้าห้องเราแล้วเขาก็มองเราในสภาพที่แบบตอนนั้นก็คือน้ำตามันคลอเบ้าแล้วเขาก็ถามบอกว่าเป็นอะไรหรือเปล่า แล้วเราก็บอกว่าเราไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วคุณแม่เขาอะก็เป็นคนบอกว่าเดี๋ยวลงไปคุยกันข้างล่างดีกว่าอืมเขาก็พาผมลงไปข้างล่างที่อยู่ตรงโถงนะครับแล้วแม่เขาก็เหมือนนั่งเงียบไปนิดนึงแล้วซาร่าก็หันไปหาแม่แล้วก็บอกว่า
ครับ
บอกเขาไปเถอะ
อืม
อืมแล้วแม่เขาก็บอกว่าเมื่อก่อนเนี้ยเขาว่ามีลูกสาวชื่อปูจา
ครับ
ลูกสาวเขาว่าเป็นคนที่เหมือนแบบเชื่อในเรื่องการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากๆเขาจะชอบไปจุดกำยานแล้วก็บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อของเขาแม่เขาก็เริ่มสังเกตว่าทุกๆเที่ยงคืนตีหนึ่งอ่ะลูกสาวอ่ะจะแต่งตัวสวยๆแล้วก็ถือกำยานสีดำอ่ะออกไปจุดข้างนอกแล้วก็สั่นระฆังแล้วทุกๆครั้งที่ลูกเขาทำอ่ะเขาจะได้ตามนั้น
ครับ ครับ อืม
แล้วพอมันเหมือนการขอหนึ่งครั้งแล้วมันได้อ่ะมันจะทำให้ปูจาเขาอยากได้มากขึ้นอีก
อืม
เขาก็ไปทำแบบนี้เหมือนเดิมแล้วเขาก็เริ่มได้ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ